เหรียญหลวงปู่สมชาย ฉลองอายุ หกสิบ ปี สร้างเมื่อ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฉลองอายุครบ ห้ารอบนะครับ หกสิบ ปี คณะศิษย์สร้างถวายนะครับ ด้านหลังเหรียญนั้นจะเป็น เลข หกสิบ นะครับ มีอันนี้นี่นี่เหรียญใหญ่ นี่เหรียญเล็กนะครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ แต่ว่าต่อไปมีปลอมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นกำลังเป็นที่นิยมของคณะศิษย์นะครับ เหรียญรุ่น หกสิบ ปีนี้มีประวัติก็คือว่า ท่านอาจารย์ไพรวัลย์ ที่วัดป่าบันทราช อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านเล่าว่าสมัยท่านอยู่ที่ห้วยกระท้อน นะมีลูกศิษย์ หลวงปู่สมชาย ซึ่งเคยไป ทำอะไรไม่ดีมานะครับ ก็เลยถูกขัดแย้งเรื่องธุรกิจนะครับ กับเพื่อน เพื่อนก็เลยตามมายิง ส่วนเพื่อนที่ไม่ได้แขวนพระอะไรนั้นเสียชีวิตคาที่นะครับ นั่งมอไซค์มา ส่วนตัวของเขาที่รอดชีวิตเพราะว่ามีเหรียญ หกสิบ ปีรุ่นนี้ครับ เหรียญใหญ่นะครับ แขวนคออยู่ เขาบอกกระสุนเนี่ย พุ่งมานะครับ เป็นไฟพุ่งมานะ แต่ไม่ไม่ไม่โดนตัวเขาเลยนะครับ ไม่โดนตัวเขา เนี่ยครับ จะให้ดูด้านหน้า นะ แต่พอเขาล้มลงจากรถมอไซค์แล้วก็ตามมายิงนะครับ ยิงซ้ำ ซ้ำก็ปรากฏว่ากระสุนเป็นรอยจ้ำแดงๆนะครับ ที่ตัวเขา ด้านหน้าหน้าก็จะเขียนว่าพระอาจารย์สมชายทิตริโย วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเล็กนะครับ นะเหรียญเล็กนี่จะสังเกตได้ง่ายครับ จะมีตำหนิที่ จมูกและปากหลวงปู่นะครับ เหรียญใหญ่นี่ก็ดูที่ตัดห่วงอย่างเดียวครับ นะ เป็นรูปแบบออกมาคล้ายๆเต่าครับ คล้ายๆลักษณะคล้ายเหรียญเต่า เป็นการฉลองอายุยืน เป็นลักษณะดีครับ เต่าเป็นอายุยืนนั่นเองนะครับ นะ เหรียญเล็กนั้นสังเกตง่ายนะครับ ด้านหลังนั้น ตรงรอยตัดนะครับ ตรงตรงเนี้ยนะครับ จะมีเส้นนะครับ มีเส้น มีเส้นเป็นขนแมวนะครับ เส้นขนแมว เอ่อ ถ้าปลอมก็ปลอมยากครับ ดูที่คมๆนะครับ เอ่อ ในวงการว่ามีปลอม แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ต้องไปเดินดูแถวท่าพระจันทร์นะครับ แถวท่าพระจันทร์ที่มีปลอมก็มีรุ่นเสือครับ เหรียญตระกูลเสือครับ โดยมากจะมีปลอม นี่เป็นเหรียญเงินนะครับ มาให้ให้ให้ชม เดี๋ยวต่อไปจะพรีเซนต์เหรียญเงินให้ดูนะครับ ดังด้านเมตตานะครับ ใครอยากคงกระพันก็อธิษฐานได้ครับ พุทธคุณครบรอบด้านครับ เหรียญหลวงปู่